สวัสดีครับยินดีสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆนะครับ อันนี้รีวิว D4D นะครับ โฟร์ Win นะตัวนี้ สีเดิมๆเลยนะครับเดิมโรงงานนะมีด้านมีอะไรบ้างนะเล็กๆน้อยๆแต่สีโดยรวมสวยนะ สีโดยรวมถือว่าสวยงามนะครับ นี่ ยาง BF นะล้อหยดน้ำนะฮะ นี่ดูสีรอบคันนะฮะ โดยรวมถือว่าสวยนะนี่ โตโยต้า นะติด เดิมโรงงานฝาท้ายแท้นะไม่ต้องดูเลย นี่บางๆป่องๆเลยนะเดิมๆบางๆตะเข็บเดิมทั้งคัน นะครับ สีไม่มีแตกไม่มีอะไรแน่นอนนะ รถสีเดิมจะไม่มีแตกนะเต็มที่ก็มีริ้วรอยมีด้านบ้างอะไรบ้างนะ ราคาอุ้ยลืมเปิดเปิดกุญแจไว้ อ่านี่ นี่เครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายเลยนะ โฟเฟอร์ปกติครับ อ่าโฟ เข้าปกตินะครับ โฟโลอะไรเข้าปกตินะ แน่ แน่ใส่ปั๊บหายปุ๊บเอ้ยถอด ถอดเกียร์ปั๊บหายปุ๊บนะโฟแอร์เออเย็น นะวิทยุอะไรใช้ได้หมดนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะโฟเฟอร์ปกติกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมด นะใช้งานได้หมดทุกบานนะอันนี้ ถือว่าสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียว นี่ อ่ากระจกปรับข้าง อ่าใช้งานได้หมดนะฮะ ฝั่งนู้น มองเห็นไหมเอ่ยใช้งานได้หมดนะครับ สมบูรณ์เต็มร้อยนะราคานี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงนะลดได้นิดหน่อย เอ้ไม่มีระบายนะไม่มีระบายไม่มีอะไรออกมาเลยนะฮะเครื่องดี นะเสียงเครื่องเงียบๆนะไม่มีเคกไม่มีอะไรนะครับ นี่ ทรงสวยๆหล่อๆเลยนะสนใจยังไงติดต่อได้นะครับโอเคครับผมครับ